บังให้กับคุณพ่อโทน บังให้กับคุณพ่อทานะครับเรียนเชิญนะครับ ครับคุณพ่อทาแม่นงนะครับ คุณพ่อโทนบ้านหนองหินนะครับ พี่ชายของคุณพ่อพรหมานะครับเรียนเชิญนะครับ บังให้กับแม่ติ๋ม แม่ติ๋มชัยผานะครับ จากดงลานจากดงลานเชิญครับ เรียนเชิญคุณพ่อทาแม่นงนะครับมารับ บังสุกุลนะครับ เรียนเชิญคุณคมนะครับนายคม อาคมสัน ไทยผานะครับเรียนเชิญนะครับ อ้าวคุณพ่อโฮมนะครับเรียนเชิญครับคุณพ่อโฮม อ้าวคุณพ่อใหญ่โฮมนะครับ อ้าวเรียนเชิญคุณ อ้าวคุณศรีชัยผานะครับ หลานชายเรียนเชิญครับ เอาเรียนเชิญคุณพ่อใหญ่บักนะครับ รับบังสุกุลนะครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับหลังจากที่ท่านผู้มีเกียรติได้กรุณาให้เกียรติวางดอกไม้จันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางท่านเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติไปรับการกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยการให้เกียรติไปร่วมรับประทานอาหารที่บ้านของท่านเจ้าภาพนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เดินทางมาจากที่ไกลๆนะครับก่อนจะเดินทางกลับก็ขอให้ไปรับประทานอาหารก่อน จะเป็นพระคุณยิ่งนะครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับหลังจากที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติวางดอกไม้จันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติรับประทานอาหารที่บ้านของท่านเจ้าภาพ และเย็นวันนี้ทางท่านเจ้าภาพก็จะจัดให้มีพิธีสวดพระพุทธมนต์เย็นที่บ้าน พรุ่งนี้เช้า ก็จะมีการทำบุญตักบาตรทำบุญเลี้ยงพระเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับคุณพ่อพรหมาสาธุจรัญนะครับ หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าหงายพระเข่ามืออื่นเด้อ นะครับเนื่องจากว่าลูกหลานของท่านหลายคน นะครับประกอบอาชีพธุรกิจ นะครับ ก็ทำให้เหมาะสมกับสมัยนิยมนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ไปร่วมทำบุญด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งตอนเย็นและตอนเช้าในวันพรุ่งนี้นะครับ
กินข้าวกันเด้อค่ะ ไปแวะไปบ้านกันเด้อ โอ้มีไงเรามาส่งสการน้องเรา โอ้ไปกินข้าวก่อนบ่กินข้าวเด้อไปไปกินข้าวเด้อ ไปกินข้าวอยู่บ้านเด้อค่ะ แม่เอาแก้วไปเผื่อพี่ปุ้ยด้วยนะ พี่เปรี้ยว เปรี้ยวแก้วไปเผื่อผู้ที่เขาบ่ได้มาแม่เด้อ เอาไปโหลดบอกว่า เอาไปให้มันครบ โบเขาบ่อยหอยเอาเมื่อ แม่บูเก้เอาแก้วไปเผื่อเพื่อนด้วยนะ เอาบ่ไป บ่นี่บ่ พี่เปรี้ยวเอาเลยพี่เอื้อยเดี๋ยวเพิ่นจะเอาไปฝากโรงเรียนกีฬานำ พี่เปรี้ยวเอาไปฝากมานะ บอก ไม่ได้กินข้าวแมวไม่ได้กินข้าวเลย เอ้า มาน้ำหมอพี่สวัสดีค่ะโอ้โหได้ดีมากเลย บ่ เออเออขอบใจหลายเด้อ เออเดี๋ยวพอกัน แก้วแก้วไปเพื่อพี่เก๋น้ำเด้อ อืม
อ๋ออย่าว่าอย่าว่าเป็นนายกได้แหงยากแหงเลย
เออแล้วจะเอาเฮ็ดไปให้เราเอา